ต้องมาบอกประวัติครับ เพราะว่าเรือของท่านจะเข้าสู่การถ่ายทอดสด ทั้งหมดนะครับ กระดูกนี้ครับระวังกระดูกทอง มีโอกาสถ่ายทอดสดตอนนี้
เรือสามถกฝีพายครับพรยเขา
ครับ เรือที่เอกสารไม่ครบนะครับ เอ๊ะเจ็ด ประดูเงิน นครเทวีครับ
ไปแล้วครับ
ครับติดต่อที่ฝ่ายทะเบียนครับ นะเจ้าแม่ประดูเงิน นครเทวี โอ้ยังยังติดแค่ขาอยู่ ทีหลังก็ไม่ต้องติด ไม่สนใจแล้ว อ่าโน่นเลยเบียร์ติดต่อไปไป เอกสาร คนหลอก
อุ้ย เจ้าปู่เหล็กไหล บรรยากาศท่านผู้ชมไปชมรอบสนามตอนก่อนจะ ก่อนจะแข่ง
เมื่อสักครู่เดินไปเข้าห้องน้ำเข้าไม่ได้
แต่ละลำก็กำลังนำเรือไปสู่จุนทุ่นท่านผู้ชมครับ
มาหรอก
สามสิบเอ็ดเอง นี่คือบรรยากาศเลาะริมตลิ่ง อันนี้กองเชียร์ของเจ้าปู่เหล็กไหลท่านผู้ชม ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นตรงข้ามกันท่านผู้ชม เนี่ยดูรอบสนามมันนี่คึกคักมากเลยมีห้ามีห้าสิบห้าฝีเอ้ยห้าสิบห้าฝีพายด้วยก็ยิ่ง มันคึกคักท่านผู้ชมเลาะริมสนามขอบสนามครับ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามก็มีทีมเรือ พักอยู่ วันนี้จะมีถ่ายทอดสดด้วยในช่องไทย พี บี เอส ในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ นครเทวีท่านผู้ชมที่เห็นอยู่เนี้ย เป็นเรือนครเทวีเด้อไปแล้ว มี ฝีพายน้องสุภาพสตรีด้วยนะครับลงพาย เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากเลย
ปีกายหนึ่งสามสี่รายการนครพนมหนึ่งสาม บ้านในร่องย่านมันนั่น
บรรยากาศตอนช่วงเช้าของวันที่สองนะครับจะเห็นบรรยากาศ คึกคักทีเดียวมีทั้งเรือสามสิบหกใบพายนะครับ สาวร่อนทองกำลัง ขับอยู่ในลำน้ำท่านผู้ชม
บ้าน
สาวร่อนทอง สวยงามมากเลยครับผม กำลังว่ายเส้นว่ายกันก็จะเป็นสนุกมาก สุดยอดเลย เรียบร้อย
พอสติงขึ้นไปแล้วเนี่ย
ฝีพายเทพศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชม สวยงามมากทีเดียว
แต่ว่าท่านต้องเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้สะพานนี่แหละ
ครับพี่ตู่ไปที่จุดปล่อยครับ
คนครอบครัวแรกที่ถูก
เนี่ยสวยงามมาก ตอนบรรจุฝีพายแล้วลงไปวอร์มนะสวยมากท่านผู้ชมบริเวณ บรรยากาศชมความสวยความงามของทีมเรือ แต่ละลำอลังการสง่างามทีเดียวนะครับเนี่ยดูสิแต่ละลำแต่ละลำก็ สวยงามสง่างาม ดีมากเลย
ขอบคุณนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่จุดปล่อยเรียกแล้วครับ
เขากำลังจะ ประกาศเรียกแล้วจะเริ่มแล้วท่านผู้ชม สาวร่อนทอง
ล่องน้ำแดงนะครับ ร่องทองล่องน้ำแดงครับ
เหนือวารีร่องน้ำเงิน
บางทียังไม่รับโปรแกรม เชิญนะครับเชิญนะครับครับ ตอบครับตอบ ครับ เนื่องจากเราจะปล่อยคู่แรกครับ เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องวอสนามนะครับงดนะ
ท่านผู้ชม เขาประกาศ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จะเริ่มที่จะ
ไม่รู้กี่เที่ยว น่าจะจำสนามได้นะครับ
เข้าแข่งขัน
งดวอสนาม
เป็นทางการและงดวอสนาม
เป็นต้นไปครับ
ประกาศแล้วท่านผู้ชม
เรือเข้าเทียบ เลยครับที่จุดปล่อย
โอเคท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่สองสนามสตึกไว้เพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
เดี๋ยวนี้จบนะจะปูเหล็กไหล
ตอนนี้เขาประกาศเรียก ให้เรือนำจุดปล่อยได้แล้ว
เอาละน้ำแดงสูงแล้ว